คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับ กับสูตร ธงชัยเด่นบนครับธงชัยเด่นบน โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนปีหกสามนะครับ ก่อนอื่นเลยกดติดตามนะครับ เพื่อนำเอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆได้นะครับ กดติดตามด้วยอย่าลืมนะครับ บางคนดูเสร็จก็ไม่ได้กดติดตามนะแล้วเวลานำมาเทียบเลขมันก็จะลำบากนะครับ พอเทียบเลขกันมันตัวเลขจะปรากฏขึ้นนะครับ จากที่เปลี่ยนจากยี่สิบสามงวดเป็นยี่สิบสี่งวดนะ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขก่อนนะครับเป็นยี่สิบสี่งวด เข้าต่อเนื่องนะครับ เป็นยี่สิบสี่งวดครับ โอเค เรามาดูนะครับ ธงชัยเด่นบนนะครับ เข้าแต่หนึ่งกันยายนปีหกสามนะครับ เรามาดูนะครับ หนึ่งกันยายนปีหกสามครับเราใช้ในส่วนของ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยนะครับ หลักหน่วยล่างคูณด้วยสอง เก้าบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกที่หกครับ ถ้าบวกเฉพาะในส่วนของค่าหลังก็จะได้ สิบหกครับ ถ้าบวกค่าเต็มจะได้สี่สิบหกแต่เราไงเราใช้ค่าตัวหลังอยู่แล้วคือเลขหกครับเห็นไหมครับ นำเลขหกมาบวกครับหกบวกห้าคงที่ครับ หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดครับเศษหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหกคงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นสิบใส่ศูนย์ได้ ธงชัยเด่นบนครับหนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ลองมาดูนะครับ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับลองดู แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยนะครับเลขสามอ่าเลขเลขแปดเข้ามาหลักร้อยนะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าอ่ะสุดขออภัยครับศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับลองดูนะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณได้สี่ห้าหกสองสาม สี่ห้าหกสองสามครับลองดู เลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับหลักสี่หลักร้อยก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตำแหน่ง สิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณได้หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ครับเรามาดู เลขหนึ่งเข้ามาหลักตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณได้หก หกเจ็ดแปดสี่ห้า หกเจ็ดแปดสี่ห้า หกเจ็ดแปดสี่ห้าครับเรามาดูนะครับ เลขสี่เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณได้สี่ห้าหกสองสาม สี่ห้าหกสองสาม สี่ห้าหกสองสามนะครับเลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าห้าหก เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับ เจ็ดแปดเก้าห้าหกนะครับเรามาดู เจ็ดแปดเก้าห้าหก เลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณได้สี่ห้าสามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับลองดู สามสี่ห้าหนึ่งสองนะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยนะครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับคำนวณได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่คำนวณได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเราดู สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองนะครับเลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดู แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด เลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่ครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดู ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้านะครับเลขสองเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกมีนาคมครับคำนวณได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยแล้วที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเจ็ดแปดเก้าหกเราดู เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยครับเลขแปดเข้ามาครบด้วยนะครับสามตัวบทนะครับเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดเจ็ด สิบหกเมษายนครับคำนวณได้ ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเราดู ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมครับสองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเรามาดู เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ เลขเจ็ดกับเลขเก้าครับเข้ามาสองตัวบนครับนี่เจ็ดเก้า สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู ห้าหกเจ็ดสามสี่ เลขเจ็ด เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้านะครับเลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเราดู ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนมาได้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาสิบหกกรกฎาคมครับ สิบหกกรกฎาคมครับคำนวณ เด่นบนได้เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับ เจ็ดแปดเก้าห้าหกเราก็มาดู เจ็ดแปดเก้าห้าหก เลขหกครับเข้าเด่นเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดนะ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดเรามาดูกันหน่อยไหมอ่ะโอเคสองบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดก็คือบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าครับสิบสามบวก สิบสามบวกห้าก็เป็นสิบแปด สิบแปด สิบแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดเรามาดู แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับ เจ็ดบวกด้วยศูนย์คูณสามก็คือบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกก็เป็นเจ็ดบวกด้วยหกเป็น สิบสามได้ผลรวมสิบสาม สิบสามนะครับสิบสามบวกห้าครับสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดส่วนแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า แปดบวกอีกหนึ่งอ่าเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หก หก บวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดูนะครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้านะ อ่ะเรามาดู เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเด่นเข้ามา มีตัวอื่นอีกไหม โอเค เลขเจ็ดนะครับเด่นเข้ามาต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้า สี่บวกด้วยสาม ห้า สิบห้าก็คือสี่บวกห้าเป็น เก้า เก้าบวกด้วยเก้า สอง สิบแปด ก็คือแปด เก้าบวกด้วยแปด สี่บวกด้วย ห้าเป็นเก้า เก้าบวกด้วยแปด เก้าบวกด้วยแปดเป็นสิบเจ็ด ถูกต้องไหม โอเคสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วย ขอใช้สีนี้ดีกว่า สิบเจ็ดบวกด้วยห้าคงที่ครับ สิบเจ็ดบวกด้วยห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหกที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง ได้สองสามสี่ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ศูนย์หนึ่งตัวเลขใดจะเด่นเข้ามานะครับโอเคครับจะได้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรของธงชัยเด่นบนนะครับกดติดตามเพื่อนำเอาไปเทียบตัวเลขด้วยเข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสามนี่สถิติยี่สิบสี่งวดติดกับยี่สิบสี่งวดนะโอเครู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ